กลับกล้องให้พี่น้องเบิ่งดอกหญ้าดอกไม้เกิดเองตามธรรมชาติเด้อจ้าพี่น้อง สวยงามอีหลีจ้าพี่น้อง ทั้งสีขาวสีแดงสวยงามเป็นธรรมชาติเนาะจ้าเนาะ ป๊าด แม่ยายาย่างมาพี่น้อง เห็นงามหลายก็เลยว่า บ้า ขอถ่ายวิดีโอ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ จอดรถให้ข่อยก่อนว่าซั่นดอก ข่อยสิเอาความสวยงามของดอกไม้เกิดเองตามธรรมชาติฝากพี่ฝากน้องก่อนว่าซั่นดอก ก็เลยบอกลาวเนาะจ้าเนาะ พุ้นน่ะ งามงามพี่น้อง งามงามงามอีหลี บ่ต้องปลูกเนาะจ้าเนาะ ความสวยงามของเขาเจ้า ขาวอากลาก คันเกิดหลายๆ จั่งซี้ก็งามเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้ปลูก มันเป็นดอกเดียวกันไปเบิดเนาะจ้าเนาะ ก็สวยก็งาม พู้นจ้าพี่น้อง พ่อใหญ่ถ่าอยู่รถเนาะจ้าเนาะ จริงๆ แล้วก็ว่าสิไปเอาอันนั้นพี่น้อง ว่าสิพาพี่น้องไปหาหน่อไม้ หาหน่อไม้ไปแกงแลงเนาะจ้าเนาะ ก็เลยพ้อป่าดอกไม้ก็เลยบอกพ่อใหญ่จอดรถให้เนาะจ้าเนาะ จอดรถให้ข่อยถ่ายวิดีโอก่อนว่าซั่นดอก งามอีหลีเด้พี่น้อง สวยเนาะจ้าเนาะ สวย แต่ว่าผักอยู่นี่ก็หลายเด้พี่น้อง ผักหลายอย่างเนาะจ้าเนาะ ยายาบ่ฮู้จักชื่อเขาเจ้า แต่สิกินได้หลายอย่างหลายแนวจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง คือหมู่เพิ่นเก็บให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวยายาสิพาย่างไปหม่องพุ้นพี่น้อง จั่งเขาเจ้าจั่งหลาย ดอกไม้จั่งสวยพุ้น โอ้ย บรรยากาศยามมื้อแลง นกเนาะจ้าเนาะ พากันบินแตกยาวๆ เนาะจ้าเนาะ ให้ภาพเล่าเรียงเอาเด้อบาดว่าสวยบ่เนาะจ้าพี่น้อง สวยบ่ สวยบ่บาดนี้ พุ้นน่ะ ทางนี้แฮงงามพี่น้องเอ้ย ยายาอ่อนซ้อน ซ้อนเขาเจ้าเกิดเองตามธรรมชาติ บ้านเขาเจ้าคืองามแต่ว่า สวยงามจ้า ขากล้องก็บ่ได้เอามานำเนาะจ้าเนาะ ถือเอานี่ล่ะเนาะจ้าพี่น้อง จ้าเพื่อนๆ ความสวยงามมาฝาก จ้าเพื่อนๆ ยายาพาหาเก็บผักป่า ก็มาพ้อดอกไม้เนาะจ้าเนาะ ว่าสิพาไปเอาหน่อไม้ล่ะจ้า เพื่อนๆ ก็เลยมาพ้อดอกไม้เนาะจ้า ก็เลยถ่ายดอกไม้ไปฝากพี่ฝากน้องซะก่อนเนาะจ้าเนาะ ย่างชมดอกไม้นำกันจ้าพี่น้อง ดอกไม้ดอกแคเนาะจ้าเนาะ ว่าสิพาไปหาอันหน่อไม้ว่าซานว่า ก็บ่ฮอดป่าหน่อไม้ดอกจ้าเพื่อนๆ บ่ฮอดป่าหน่อไม้มื้อนี้เนาะจ้าเนาะ กลับมาแล้วจ้าพี่น้อง กลับมาแล้วก็เลยมาเลาะแถวบ้านเนาะจ้าเนาะ พาพี่น้องย่างเล่นแถวบ้าน ไปพ้ออัน <laughs> ของดีพี่น้องเอ้ย อยู่ป่าหน่อไม้เนาะจ้าเนาะ เขาเจ้าจอดรถเฮ็ดอิหยังกันบ่ ก็เลยพากันกลับมาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ว่าซั่นดอก พี่น้องเอ้ย เว้าสู่กันฟัง จ้าเพื่อนๆ ป่าดอกแคเนาะจ้าเนาะ ป่าดอกแค แม่นเบิด แม่นไปเบิดแล้วจ้าพี่น้องนี่ ทางนี้เขาเจ้าก็ไถแล้วเด้พี่น้องนี่ เขาเจ้าไถเตรียมดินเนาะจ้าเนาะ ไถเตรียมดิน ยายาก็เอาวิวสวยๆมาฝากเนาะจ้าเนาะ ดอกไม้ป่ามาฝาก ดอกแค ดอกไม้ป่าเนาะจ้าเนาะ มาฝากพี่ฝากน้อง คือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง ผักอะไรเนาะ บ้านเพื่อนๆ ต้นอะไรนี่มาสูงแท้พี่น้อง เป็นป่าเนาะจ้าเนาะ ใบเขาเจ้างามงามจ้าเพื่อนๆ ใบเขาเจ้างามคัก น้ำหงอยู่ละ อยู่ไอ้นี่เขาเจ้าแม่จ้าพี่น้อง น้ำหงอยู่ในใบเขาเจ้าเนาะจ้าเนาะ หลายจ้าเพื่อนๆ หลาย พุ้นน่ะ เป็นป่าไปเนาะจ้าเนาะ ใบใหญ่ๆ เปเลอเปเลว่าแม่นต้นข้าวโพดเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นทางพุ้นแม่นเบิดจ้าพี่น้อง มียายาขึ้นซ่อนแท้ พุ้นจ้าพี่น้อง ทางนอกพุ้นเห็นใบแหลมๆ พุ้นเนาะจ้าเนาะ แม่นไปเบิดจ้า โอ้ย กินได้บ่น้อนี่เนาะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดฮู้ว่ากินได้บ่น้อนี่ ผักอันนี้เนาะจ้าเนาะ ต้นอันนี้เหมือนคือผักสลัดเลยจ้าพี่น้อง เอามีหนามอยู่ต้นนี้ โอ้ ใบเขาเจ้าเป็นหนามตัวพี่น้องนี่ โอ้ ใต้ใบเขาเจ้าสิมีหนาม บ่รู้ว่าสิกินได้บ่เนาะจ้าเนาะ หลายอยู่ต้นอันนี้หลายเนาะจ้าเนาะ